ทนายเดชามาเอง งานนี้จอนนี่จะรอดไหม ก่อนหน้านี้ทางด้านจอนนี่มือปราบได้มีการอัดคลิปพูดถึงนายกแพทองธารชินวัตร และมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่านายกนั้นไม่สมควรที่จะเป็นนายกอีกต่อไป หลังจากนั้นทางด้านของจอนนี่มือปราบก็ได้มีการลาออกจากการเป็นข้าราชการตำรวจ จนกระทั่งต่อมาทางด้านของร้อยตำรวจเอกกำพลจำปาศรีรองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองนครปฐมค่ะ ได้มีการยื่นหนังสือร้องเรียนให้ตรวจสอบพฤติกรรมของดาบตำรวจยุทธพลศรีสมพงศ์หรือว่าจอนนี่มือปราบนั่นเอง จนจอนนี่มือปราบได้มาเคลื่อนไหวผ่านทาง เฟซบุ๊ก บอกว่ากูนิ่งมานานมากถึงเวลากูบ้างแล้วทีนี้ ล่าสุดทางด้านของทนายเดชาก็ได้ออกมาวิเคราะห์ถึงกรณีมีเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการตรวจสอบเส้นทางการเงินของจอนนี่มือปราบ ซึ่งทนายเดชาก็ได้บอกว่าเท่าที่ดูแล้วทางด้านของจอนนี่ตอนเป็นตำรวจนั้นก็ไม่มีเรื่องเสื่อมเสียใดๆ และเชื่อว่าเงินทุกอย่างที่ได้มานั้นก็เป็นเงินบริสุทธิ์ ลองไปฟังจากทนายเดชากันดูค่ะ
จอนนี่จะรอดไหมครับเห็นว่าโดนตำรวจตรวจสอบอยู่คืองี้ เมื่อวานนี้ผมให้สัมภาษณ์ถึงคุณจอนนี่นะครับแต่ก่อนอื่นต้องต้องชื่นชมคุณจอนนี่ก็เป็นคนเก่งนะ นะเป็นคนเก่งเป็นตำรวจที่ทำงานทำงานทำการดีที่ผมเช็คมานะก็ไม่เคยมีเพื่อตบทรัพย์อะไรไม่มี <coughs> จอนนี่เป็นตำรวจที่ดีก็รับราชการมาถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณยี่สิบห้าปีอยู่กองปราบเสร็จแล้วก็ไปอยู่ทางภาคอีสานที่อุบลใช่ไหม อะไรพิบูลมังสาหารหรือไงทางอุบลใช่ไหมครับผมจำไม่ผิดนะแกก็ทำมาหากิน มีเงินมีทองก็ทำค่ายเพลงทำร้านอาหารทำอะไรผมว่าเงินทองต่างๆที่แกได้มาผมเชื่อเองนะส่วนตัวนะ เท่าที่ผมถามถามตำรวจเขาว่าเขาก็ได้มาจากการทำมาหากิน นะครับนะผมไม่เชื่อว่าแกจะไปไปคดไปโกงอะไรนะนะครับเพราะว่าแกก็มีผู้ติดตามตั้งสี่ห้าล้านคนนะ นะครับผมยังเองแค่ไปถึงสามล้านเนี่ย นะก็แสดงว่าคนตามเยอะขนาดนี้แกก็ไม่น่าจะเป็นคนสีเทาหรอก
ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ